อันนี้ก็แม่ปลูกไว้ บ้านบ้าน กลับมาบ้านสองครั้งแล้วหลังจากที่คุณแม่เสียไป แม่ทำไว้ให้ลูก ปลูกไว้ให้ลูกได้กิน ไหว เอาไปแกงอ่อมได้จ้า มีพร้อม ยะนาง ชะอม แมงลัก มีครบทุกอย่าง ต้นกล้วย งามมากเลย เต็มทั้งหลังบ้านมีแต่ใบชะพู มะระ มะระขี้นก ก็สวย โดยเฉพาะใบชะพู แม่ทำไว้ให้ลูก ปลูกไว้ให้ลูกได้กิน แม่ทำไว้ให้ลูก ปลูกไว้ให้ลูกได้กิน กะเพราก็งาม เพื่อนๆคนไหน กลับมาบ้านสองครั้งแล้วหลังจากที่คุณแม่เสียไป แม่ทำไว้ให้ลูก ปลูกไว้ให้ลูกได้กิน เคยมีแม่นั่งอยู่กับพ่อ แต่ตอนนี้มีพ่อคนเดียว มองไปทางไหนก็มีแต่ภาพแม่ ปลูกมะละกอไว้ก็ไม่ทันได้กิน กะเพราก็งาม เพื่อนๆคนไหน แม่ทำไว้ให้ลูก ปลูกไว้ให้ลูกได้กิน ใบชะพลู ทุกอย่างคือแม่ปลูกไว้ มองไปทางไหนก็มีแต่ภาพแม่ ปลูกมะละกอไว้ก็ไม่ทันได้กิน กลับมาบ้านสองครั้งแล้วหลังจากที่คุณแม่เสียไป ใบชะพลู ทุกอย่างคือแม่ปลูกไว้ มีหน่อไม้ มีใบยะนาง มีครบเลยจ้าหลังบ้าน แกงหน่อไม้ก็ โดยเฉพาะใบชะพู ไหว เอาไปแกงอ่อมได้จ้า มีหน่อไม้ มีใบยะนาง มีครบเลยจ้าหลังบ้าน แกงหน่อไม้ก็ กะเพราก็งาม เพื่อนๆคนไหน ทำกับข้าวก็มาเอาได้นะคะ ที่หลังบ้าน มีทุกอย่าง มีชะอม ชะอมก็ยอดงาม มะละกอดกเต็มต้น แต่คนปลูกไม่อยู่แล้ว หลังบ้านเคยมีแม่นั่งอยู่กับพ่อ แต่ตอนนี้มีพ่อคนเดียว ไหว เอาไปแกงอ่อมได้จ้า มีชะอม ชะอมก็ยอดงาม มีหน่อไม้ มีใบยะนาง มีครบเลยจ้าหลังบ้าน แกงหน่อไม้ก็ อันนี้ก็แม่ปลูกไว้ บ้านบ้าน มีกะเพรา ฝีมือแม่ปลูกทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ แม่ปลูกไว้ ต้นเผือกต้นบอนอยู่หลังบ้าน นี่คือ มีกะเพรา มะละกอดกเต็มต้น แต่คนปลูกไม่อยู่แล้ว หลังบ้าน มะละกอดกเต็มต้น แต่คนปลูกไม่อยู่แล้ว หลังบ้าน ฝีมือแม่ปลูกทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ มีชะอม ชะอมก็ยอดงาม มีพร้อม ยะนาง ชะอม แมงลัก มีครบทุกอย่าง ต้นกล้วย โดยเฉพาะใบชะพู ฝีมือแม่ปลูกทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ มะละกอดกเต็มต้น แต่คนปลูกไม่อยู่แล้ว หลังบ้านใบชะพลู ทุกอย่างคือแม่ปลูกไว้ เคยมีแม่นั่งอยู่กับพ่อ แต่ตอนนี้มีพ่อคนเดียว มีกะเพรา มีกะเพรา ทำกับข้าวก็มาเอาได้นะคะ ที่หลังบ้าน มีทุกอย่าง ทำกับข้าวก็มาเอาได้นะคะ ที่หลังบ้าน มีทุกอย่าง ทำกับข้าวก็มาเอาได้นะคะ ที่หลังบ้าน มีทุกอย่าง ใบชะพลู ทุกอย่างคือแม่ปลูกไว้ มีชะอม ชะอมก็ยอดงาม มีชะอม ชะอมก็ยอดงาม มองไปทางไหนก็มีแต่ภาพแม่ ปลูกมะละกอไว้ก็ไม่ทันได้กินใบชะพลู ทุกอย่างคือแม่ปลูกไว้ มะละกอดกเต็มต้น แต่คนปลูกไม่อยู่แล้ว หลังบ้าน มีหน่อไม้ มีใบยะนาง มีครบเลยจ้า หลังบ้าน แกงหน่อไม้ก็งามมากเลย เต็มทั้งหลังบ้านมีแต่ใบชะพู มะละ มะละขี้นก ก็สวย ทำกับข้าวก็มาเอาได้นะคะ ที่หลังบ้าน มีทุกอย่าง โดยเฉพาะใบชะพู งามมากเลย เต็มทั้งหลังบ้านมีแต่ใบชะพู มะระ มะระขี้นก ก็สวย มีชะอม ชะอมก็ยอดงาม ฝีมือแม่ปลูกทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ มีหน่อไม้ มีใบยะนาง มีครบเลยจ้าหลังบ้าน แกงหน่อไม้ก็ มีกะเพรา กลับมาบ้านสองครั้งแล้วหลังจากที่คุณแม่เสียไป